โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแสนสิริละกัน เมื่อวานก็อย่างที่เห็นราคาหุ้นขึ้นนะครับ ก็
ครับ
ตอบรับเชิงบวกกับดีลของการจำหน่ายตัวหุ้นของตัวโรงแรม The Standard ที่ปัจจุบันแสนสิริถืออยู่ 71% ให้กับทางกลุ่ม Hyatt Group ทำไมหุ้นมันถึงขึ้นเนี่ย จริงๆเรามองประเด็นเนี้ยเป็น slightly positive นะครับ ในประมาณสัก 3-4 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือต้องบอกว่ามูลค่าดีลที่เขา announce ออกมาเนี่ยก็คือ 355 ล้านเหรียญ ถ้าตีเป็นเงินบาทเห็นบางเจ้าก็จะเขียนประมาณสัก 11,000 12,000 ล้านบาทเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นมูลค่าดีลของ maximum ที่เกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าการแบ่งจ่ายต้องบอกว่ามันมีแบ่งจ่ายของรอบที่มันเป็น upfront ก็คือหลังจากที่ sign agreement กัน ก็จะมีการรับรู้บางส่วนเข้ามา และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการทยอยรับรู้ เพราะว่าในแง่ของตัวโปรเจกต์ของ ไอตัวโรงแรม The Standard เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มองแค่โปรเจกต์ on hand ที่เขา operate อยู่ มันยังมีอีกหลายโครงการที่อยู่ในช่วงระหว่างก่อสร้าง แล้วก็มีแผนที่จะเปิดดำเนินการในช่วงข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าในลักษณะของดีลนี้เองเนี่ยมันก็เลยมีรอบของการแบ่งจ่ายเงินนะครับ แน่นอนมันก็จะเป็นรอบของการที่จะรับรู้เป็นตัวกำไรเนี่ย มันก็จะมีการทยอย มันไม่ได้แค่ day one มันก็จะมีในแง่ของอนาคตข้างหน้าผสมกันด้วย เพียงแต่ว่าณ day one เนี่ยก็คือดีลเนี้ยน่าจะมีการทรายกันแล้วก็จบกันในช่วงของเดือน September ก็คือเดือนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเฉพาะผลประกอบการงบในแง่ของไตรมาส 3 เองเนี่ยคิดว่าเทียบกับต้นทุนนะครับ มีกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตัวเลขกำไรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยคงต้องมาดูอีกทีนึง
อืม
เพราะว่ามันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายของค่าธรรมเนียมเรื่องค่าภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยไอ้ตัวส่วนแรกที่เกิดขึ้นณวันที่มันมีการ sign agreement เนี่ยมันแน่นอนก็คือไอ้ตัว upfront เนี่ยมาเทียบกับต้นทุนเนี่ยก็คือมีกำไร แล้วแน่นอนที่เหลือกำไรส่วนต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการทยอยรับรู้ต่อเนื่องไปในอนาคตนะครับ นี่คือส่วนแรกก็คือต้องบอกว่าดีลเนี้ยเป็นดีลที่มีกำไร แต่ตัวเลขกำไรเนี่ยยังตอบไม่ได้นะว่าณ day one เท่าไหร่ แล้วในอนาคตเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าบอกได้แต่ว่ามีกำไร อย่างที่2ก็คือในแง่ของตัว performance เองเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะขายเนี่ยในแง่ของตัวโรงแรม The Standard เนี่ยที่แสนสิริถืออยู่เนี่ยจริงๆ performance ในแต่ละปีเนี่ยปัจจุบันมันยังเป็นภาพของการขาดทุนอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการขยาย portfolio เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองณปัจจุบันเองปี 2024 เนี่ยเราประเมินตัวเลขขาดทุนอยู่ที่ประมาณสัก 400 ล้านต่อปี หรือถ้ามองเฉลี่ยต่อ quarter ก็ประมาณ 100 เพราะฉะนั้นการที่exit จากตัวโรงแรม The Standard แน่นอนก็คือจะเป็นการ limit การรับรู้ loss ในช่วงที่ผ่านมา มันก็จะเป็น upside ต่อ earning เหมือนกัน ซึ่งถ้าเฉพาะของปีนี้เองเนี่ย ถ้าไม่ต้องรับรู้ loss ประมาณ 100 ในแง่ของตัวไตรมาส 4 ก็จะมีผลบวกต่อในแง่ของกำไรปกติที่เรา forecast ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2% ส่วนปีหน้าแน่นอนตัวเลขของ upside ก็จะมากกว่านี้ เพราะว่าปีหน้าเราก็คงยังมองขาดทุนอยู่เราอาจจะมองเห็นตัวเลขประมาณสัก -200 อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ limit ตัวตรงนี้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวบวกอย่างที่2 แล้วก็ตัวบวกสุดท้ายก็คือในแง่ของฐานะทางการเงินนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่ขายออกไปหักต้นทุนเงินกู้เนี่ยในแง่ของกระแสเงินสดออกมาเนี่ยสุทธิแล้วยังเป็นบวก เพราะฉะนั้นในแง่ของกระแสเงินสดที่มันได้ส่วนเพิ่มมาจากตัวของตรงนี้เองเนี่ยเขาก็คงเอาไปใช้ในการลดหนี้แล้วก็ใช้ในการ investment ในโปรเจกต์อื่นๆในแง่ของธุรกิจ property ต่อไป เพราะฉะนั้นมองผลรวมของดีลนี้เองเนี่ยก็คือบวกทั้งตัว extra gain ที่เกิดขึ้นเลย แล้วก็ extra gain ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็ลดภาระขาดทุน แล้วก็ในแง่ของตัว net IBT to E ก็จะดีขึ้นจากเป้าที่เขามองสิ้นปีประมาณสัก 1.55 ก็น่าจะดีกว่าตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองเฉพาะดีลเนี้ยเป็นบวก แล้วถ้ามองเผื่อไปเลยในแง่ของ performance ของตัวแสนสิริกับธุรกิจหลักที่เป็น corporation ในเรื่องของตัว property เอง ก็ story เดิมตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้ต่อเนื่องปีหน้าทั้งปีเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น top pick ของ sector ได้ เพราะว่าจะมีโปรเจกต์ไฮไลท์ที่บางนามาต่อยอดจากตัวกรุงเทพกรีฑาเพราะนั้นถ้ามองในแง่ของ earning momentum ของตัวเขาเองเนี่ยตั้งแต่ไตรมาส 4 ต่อเนื่องไปปีหน้าทั้งปีเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ story ค่อนข้างเด่นในเรื่องของ earning momentum นะครับ
ครับผมเอ๊ะถามนิดนึงครับคุณนันครับตัวโมเดล business ที่เป็นพวกกลุ่มโรงแรมอย่างเงี้ยของแสนสิริเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเข้าไปพัฒนาแล้วขายออกอย่างนี้ หรือเปล่าหรือว่า มันเป็นจังหวะพอดีที่มันโอกาสมันมาเขาเลยขายออกไปฮะ
คิดว่าเป็นจังหวะพอดีและโอกาสมันมา เพราะว่าจริงๆแล้วในมุมของแสนสิริเองเนี่ยโดยพื้นฐานแต่เดิมอะก่อนที่เขาซื้อ The Standard เนี่ยแสนสิริก็มีพอร์ตธุรกิจโรงแรมของตัวเองอยู่นะครับถามว่าหลังจากที่ exit จากตัว
อืม
The Standard แล้วเนี่ยพอร์ตที่เป็นตัวของที่เขาเป็น own property ของตัวโรงแรมอะก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่าจากเดิมให้
อ๋อ
Standard รับจ้างบริหารก็จะกลายเป็นให้ Hyatt รับจ้างบริหารเพราะฉะนั้นจริงๆด้วย core business เขาเองเนี่ยเขายัง enjoy กับการทำธุรกิจโรงแรมเพียงแต่ว่าคิดว่าโอกาสของตัวตรงนี้เข้ามาในการ exit ออกไปณตอนนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่เขาก็คิดว่าเออถ้า exit แล้วได้กำไรใน level ที่ประมาณหนึ่งก็น่าจะเป็น timing ที่ exit ออกไปก็ดีกว่า เพราะว่าอาจจะมองว่าในแง่ของธุรกิจ property เองมันเหมือนเป็นความเชี่ยวชาญและถนัดกว่าและรอบของการทำกำไรของธุรกิจ property เองอ่ะจริงๆมันก็คือ มันหมุนสภาพคล่องแล้วทำกำไรได้ไวกว่าโรงแรม ถ้าเกิดคุณเปิดโรงแรมใหม่ คุณอาจต้องใช้เวลา xx ปีในการที่มันจะเริ่ม turn เป็น break even แล้วก็เป็นกำไรในอนาคต แต่ถ้ามอง property เอง คุณเปิดมาคุณขายได้คุณโอนได้มันก็เริ่มมีกำไร รอบของแบบสภาพคล่องแบบ cycle มันสั้นกว่า ผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสในแง่ของตัว timing ที่เข้ามาตรงนี้พอดีและ exit แบบมีกำไรเขาก็น่าจะ enjoy กับตรงนี้ครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับคุณนันครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ